ไปไหนไปเล่น
ไปเล่นกับเพื่อน
ด้านใน ตรงนี้ขึ้นได้ไหมหรือว่าแค่นี้
ขึ้นไปดูก่อนก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันตันปิดไว้
อ๋อครับ
เขาไม่ได้ขายเยอะ
ครับแต่แต่แต่มันมันนี้ป้าไม่มีอะไรครับ มันเป็นขายเกินราคาเนาะ
เขาเขาได้ใบเป็นสามบาทเอง
ใช่ใช่แต่แต่ว่าก็คือคนขายมันก็ต้องไปถูกปรับอะครับขายเกินราคา
เป็นรายละเอียดเดี๋ยวป้า ให้ เจ้าหน้าที่ไปพบใช่แต่ตอนนี้เราคุยกันความกันทีเดียว
แบบไหนต้องจ่ายเงินมัดจำไปก่อนไหมหรือว่าต้องอะไรยังไง
ใช่ก็คือก็เหมือนกับเราซื้อโควต้าซื้อมาขายไปปกติเลย
ก็คือซื้อมาในราคาเท่าไหร่
ใช่ก็คือว่าเออรอบนี้เราจะเอาโควต้าเท่าไหร่ห้าสิบ
ห้าสิบใบ
ราคาค่ะราคาเก้าสิบห้า
ราคาเก้าสิบห้าบาท
เราก็คือจ่ายเข้าไปเขาก็จะเติมระบบมาให้เราแค่นั้น
อ๋อแล้วระบบในการเติมเนี่ยคือเติมเติมในช่องทางไหนเปิดให้ผมดูหน่อยได้ไหม ที่ว่าเข้าไปเติม
ซื้อในครอบครัวแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลย
แล้วเวลาเขาโอนส่วนแบ่งให้พี่อะโอนโอน
อ่าไม่ค่ะ คือมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนเขาขายในแอปหนึ่งร้อยห้าบาท
อ่าครับ
ณวันที่เขาคิดเงินเราเขาก็จะคิดเลยค่ะร้อยสามบาทร้อยสองบาท เพราะนุ่นเป็น user ลอยที่ไม่ต้องสต็อก เพราะว่านุ่นบอกไว้ว่านุ่นไม่ได้มีเงินไม่ได้เป็นคนที่จะมาขาย เก็งกำไรแบบที่ขายเหมือนคนอื่นพันใบห้าร้อยใบเขาก็เลยให้นุ่นเป็น user ลอยที่ถ้าสมมุติพี่ซื้อมาสิบใบ แต่ user นุ่นไม่มีเลขแล้วเขาก็จะใส่เติมมาให้นุ่นสิบใบให้พี่ซื้อแค่นั้นแหละค่ะ แล้วณวันที่เขาคิดเงินพี่โอนจ่ายผ่านนุ่น แต่ณวันที่ส่งยอดกันคิดเงินเขาก็จะคิดเงินนุ่นมาร้อยสามบาท
เพื่อพบและยึดสิ่งของซึ่งจะเป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณา ซึ่งมีไว้เป็นความผิด หรือได้มาโดยผิดกฎหมายหรือได้ใช้ หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำผิด เพื่อพบ จึงข้อออกไม้ผ่อนเด็ก ให้แก่พันตำรวจ
ตอนนี้คือตำรวจเอาแค่ตำรวจนั่นเลย
น้องโทษ
อ่านะอ่านะแต่ถ้าไม่ซ้ำผมเพ่งเพื่อพาที่มาตรวจคนบ้านเลขที่นี้นะนะครับ ขอไอ้เขาเพื่อพบ
เป็นมากก่อนนะน้องเป็นมากก่อน
เพื่อพบและตัวยึดสิ่งผิดกฎหมายนะถึง ไอ้นี่คือ ลูกน้องนะอยู่บ้านหลังนี้นะแต่เดี๋ยวนำ
เราเจอให้เราเจอเรานี่เรานะ
คือ
เรียนเลยใช้ดิค่ะ
เอ่อเอ่อถึง
เราเจอให้เรานะ
ครับแต่เดี๋ยวนะอ่านมาแต่ถึงแต่เดี๋ยวนำเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนนะอ่าโอเค
คือมันแม่ผีมาด้วยเรื่องแต่ว่าคาลอตเตอรี่อะเนาะ อืมซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเป็นบ้านตามที่อยู่ของน้องตามบัตร
ทะเบียนเอ่อตามทะเบียนราษฎร์ตามกรณีที่
อ่า ซึ่งเป็นหน้าของกองสารแพ่งสุราษฎร์นะ ก็มามาท่ามเรื่องคาลอตเตอรี่อะ
เพื่อพบและยึดสิ่งของซึ่งจะเป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณา ซึ่งมีไว้เป็นความผิด หรือได้มาโดยผิดกฎหมายหรือได้ใช้ หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำผิด เพื่อพบ จึงข้อออกหมายค้นเด็ก ให้แก่พันตำรวจ